ดังในอดีต เพราะคดีฆาตกรรม เรื่องจริงยิ่งกว่าละคร ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งที่เสพข่าวอย่างมีวิจารณญาณ ดิฉันต้องบอกตามตรงค่ะว่า มีบางเรื่องในสังคมไทยที่พอคิดย้อนกลับไปทีไร ก็ยังงงไม่หาย และหนึ่งในนั้นก็คือปรากฏการณ์ดังในอดีตของลุงพล ผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมน้องชมพู่ เรื่องนี้ไม่ได้ดังเพราะเขามีผลงานสร้างสรรค์ หรือทำคุณงามความดี แต่กลับดังเพราะตกเป็นผู้ต้องหาในคดีสะเทือนขวัญ ซึ่งถ้าใครเล่าให้ฟังโดยไม่บอกชื่อประเทศ ดิฉันคงคิดว่าเป็นบทละครเสียดสีสังคมสักเรื่องแน่ ๆ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลายปีก่อน ตอนคดีน้องชมพู่เริ่มเป็นข่าวใหม่ๆ ทั้งสื่อกระแสหลักและสื่อออนไลน์ ต่างแห่กันไปทำข่าวที่หมู่บ้านกกอก กล้องทุกตัวเล็งไปที่ลุงพลในทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะตากผ้า ปลูกผัก หรือแม้แต่เดินไปตลาด ทุกอย่างถูกนำเสนอราวกับเป็นซีรีส์เรียลลิตี้ที่มีเรตติ้งสูงลิ่ว ผู้คนจากทั่วประเทศเริ่มรู้จักชื่อลุงพล ภายในเวลาอันสั้น และยิ่งนานวันก็ยิ่งมีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้น สิ่งที่ทำให้ดิฉันรู้สึกว่ามันเกินขอบเขต คือการที่ลุงพลได้รับเชิญไปออกงานเหมือนศิลปิน มีการร้องเพลง เปิดตัวซิงเกิล เดินสายให้สัมภาษณ์ในรายการบันเทิง และมีคนไปหาถึงที่บ้าน เพื่อมอบดอกไม้ ของขวัญ หรือแม้แต่เงินสนับสนุน เหมือนเขาเป็นคนดังที่ทำให้แฟนๆภูมิใจ แทนที่จะเป็นผู้ต้องหาที่ควรถูกตั้งคำถามและตรวจสอบอย่างเข้มข้น ลองคิดดูนะคะ ว่าในประเทศที่ผู้คนควรจะให้ความสำคัญกับความยุติธรรม และเหยื่อของคดี กลับกลายเป็นประเทศที่คนจำนวนมากใช้เวลาติดตามชีวิตผู้ต้องหาอย่างเพลิดเพลิน บางคนถึงขั้นปกป้องเขาอย่างสุดลิ่มทิ่มประตู โดยอ้างว่าเขาถูกกลั่นแกล้ง หรือเป็นแพะรับบาป ทั้งที่ในตอนนั้นคดียังอยู่ระหว่างการสอบสวน และยังไม่มีข้อสรุปทางกฎหมาย ความดังนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรอกค่ะ มันถูกผลักดันโดยการนำเสนอของสื่อที่มองว่าเรื่องราวของลุงพลขายได้ ดึงคนดูได้ แล้วเรียกยอดไลค์ยอดแชร์ได้ ยิ่งมีภาพลุงพลร้องเพลง ยิ้มให้กล้อง หรือแสดงออกในมุมที่ดูน่าสงสาร ก็ยิ่งสร้างความผูกพันทางอารมณ์ให้คนดูรู้สึกว่า เขาเป็นตัวละครที่คนเอาใจช่วย แต่ปัญหาคือเราไม่ได้อยู่ในละครนะคะ เราอยู่ในโลกจริง ที่มีเด็กคนหนึ่งเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ ครอบครัวเหยื่อร้องไห้แทบขาดใจ แต่ความสนใจของสังคมกลับถูกดึงไปที่การติดตามชีวิตผู้ต้องหาแทน ดิฉันมองว่านี่เป็นการบิดเบือนจุดโฟกัสของสังคมอย่างชัดเจน และเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลย เมื่อเวลาผ่านไป คดีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม จนกระทั่งศาลตัดสินว่าลุงพลมีความผิดจริง ต้องโทษจำคุกหลายสิบปี ตอนนั้นกระแสแฟนคลับก็เงียบหายไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีการออกมาขอโทษหรือแสดงความรับผิดชอบต่อการสนับสนุนผู้ต้องหาในอดีต เหมือนกับว่าความคลั่งไคล้ที่เคยมี มันไม่เคยเกิดขึ้นจริง ทั้งที่ในความเป็นจริง มันเคยสร้างบาดแผลให้สังคมและครอบครัวเหยื่ออย่างชัดเจน ดิฉันจึงมองว่าปรากฏการณ์นี้เป็นบทเรียนราคาแพงของสังคมไทยค่ะ ว่าเราควรแยกแยะให้ชัดเจนว่า ระหว่างความดังกับความถูกต้อง ผู้ต้องหาที่ถูกนำเสนอจนกลายเป็นคนดัง อาจไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนดี และการติดตามอย่างตื่นเต้นเหมือนดูละคร อาจทำให้เราเผลอกลายเป็นผู้มีส่วนร่วมในการสร้างกระทางสังคมให้ผู้ต้องหาอย่างไม่รู้ตัว ท้ายที่สุดเรื่องจริงเรื่องนี้ยิ่งกว่าละคร เพราะละครยังมีตอนจบที่คนดีได้รางวัล คนผิดถูกลงโทษ แต่ในชีวิตจริง เราอาจเห็นคนผิดได้พื้นที่ในสื่อมากกว่าผู้บริสุทธิ์ และนั่นคือสิ่งที่เราต้องช่วยกันป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก